สวัสดีครับ วันนี้ทางร้านจะมารีวิว ในการใช้งานของโมเดล ต่ำตัดเต็มต่อนะครับ รุ่น xh m หกศูนย์เก้า นะครับ รุ่นนี้ใช้ได้ ในระบบ สิบสอง ยี่สิบสี่ และ สี่สิบแปด โวลต์นะครับ สูงสุดในระบบ สี่สิบแปด โวลต์ สำหรับประโยชน์ ของโมดูลตัดตัดต่ำตัดเต็มต่อนะนะครับ ใช้สำหรับตัด กระแสของวงจร สำหรับแบตเตอรี่ที่มีแรงดันต่ำกว่าเกณฑ์ที่เรากำหนดนะครับ เพื่อยืดอายุการใช้งานของแบตเตอรี่ให้ คงทนและยาวนานที่สุดนะครับ วงจรจะไป ตัด กระแสไม่ให้ไปจ่ายไปที่อินเวอร์เตอร์หรือว่า อินเวอร์เตอร์โดยตรงหรือว่าจะ ผ่าน Solid State Relay นะครับ ที่ไปสั่งการให้ตัด ไฟ จาก อินเวอร์เตอร์นะครับที่จ่ายไปโหลด เอ ซี นะครับ สำหรับวิธีการตั้งค่านะครับ วันนี้จะใช้ Switching นะครับ ที่สามารถปรับค่าได้นะครับ แทนแบตเตอรี่นะครับ เพื่อทดสอบแล้วก็สาธิตให้ท่านดูนะครับว่า เมื่อ แรงดันที่เราตั้งค่า เอาไว้ที่ ต่ำสุด แล้วก็สูงสุด การทำงานในนั้นจะเป็นเช่นไรนะครับ เริ่มต้นจากการ เปิด switching เลยนะครับ ตอนนี้ ทำงานแล้วนะครับ แบตเตอรี่แรงดันอยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดห้า ปุ่มซ้ายมือ ปุ่มซ้ายมือจะเป็นปุ่มตั้งค่านะครับ แรงดันที่ต่ำสุดที่ ตัวโมดูลตัวนี้จะจะ ตัดการทำงานนะครับ เมื่อตัดการทำงาน หลอดไฟลีดแสดงสถานะจะดับนะครับ ตอนนี้ทำงานอยู่นะครับ เพราะว่า แรงดัน แบตเตอรี่อยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดห้า นะ เพราะว่าตั้ง ยี่สิบสาม ในการตั้ง ส่วนทางขวากดทางขวาจะเป็น แรงดันเมื่อ แรงดัน เมื่อแบตเตอรี่ได้รับการชาร์จนะครับ เพิ่ม จากที่เราตั้งค่าต่ำสุดนะครับ ในเมื่อกี้ตั้ง ยี่สิบสาม นะครับ เมื่อ แผงโซลาร์เซลล์ชาร์จ ผ่าน charger เข้าแบตเตอรี่ ไปที่ ตัวนี้ตั้งค่าไว้ สองจุดห้า นะครับ ต่ำตัดที่เราตั้ง ยี่สิบสาม บวก สองจุดห้า ก็เป็น ยี่สิบห้าจุดห้า นะครับ จะกลับมาทำงานเช่นเดิมนะครับ สำหรับการตั้งนะครับ กดซ้ายแล้วก็กดค้างนะครับ จะตั้งเท่าใดแล้วแต่เราต้องการนะครับ อันนี้ก็เพิ่ม เพิ่มหรือจะค้างไว้มันจะไปอย่างรวดเร็วนะครับ หรือลด ผมจะตั้งไว้ที่ ยี่สิบสาม เช่นเดิมนะครับ มาตรฐานตั้งที่ ยี่สิบสาม นะครับ ระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์ ยี่สิบสาม ระบบจะจำนะครับ ตั้งไว้ส่วนทางขวา ตอนนี้ สองจุดห้า เดี๋ยวผมจะตั้ง สาม นะครับ เพิ่มเป็น สาม แสดงว่าตัวนี้ถ้าแรงดันของแบตเตอรี่ ไปที่ ยี่สิบสาม นะครับ ต่ำ อยู่ที่ ยี่สิบสาม ระบบ การทำงานจะตัด การทำงานนะครับ ไม่จ่ายไฟ เดี๋ยวผมจะ ปรับค่า switching นะครับ เป็นแบบปรับค่าได้ไปที่ ยี่สิบสาม นะครับ ตอนนี้อยู่ ยี่สิบสี่จุดเก้า ตอนนี้ยังทำงานอยู่นะครับ แสดงสถานะไฟสีแดงนะครับ ยี่สิบสามจุดศูนย์ ยี่สิบสองจุดเก้า สองจุดแปด ตัดการทำงานแล้วนะครับ อันนี้ไม่จ่ายไปแล้วนะครับ ไม่จ่ายไปที่ วงจรแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นอินเวอร์เตอร์หรือ รีเลย์นะครับ ต่อไป เมื่อ ได้รับการชาร์จนะครับ จนแรงดันเพิ่มขึ้นนะครับ ในผมก็ปรับ switching เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ไปที่ เมื่อกี้ตั้งสาม ตั้งบวกสามนะครับ ยี่สิบสาม ต้อง ยี่สิบหก โวลต์นะ มันจะมาทำงานที่ ยี่สิบหก โวลต์ ปรับค่าไปขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ยี่ห้าจุด เจ็ด ยี่ห้าจุดแปด ยี่ห้าจุดเก้า ยี่สิบหก จะมาทำงานนะครับ นั่นแหละครับ ยี่สิบหก โวลต์ จะมาทำงานเช่นเดิมนะครับ สำหรับ การสาธิตนะครับ วิธีใช้งานโมดูล ต่ำตัดเต็มต่อรุ่น xh m หกศูนย์เก้า แล้วก็ขอ ยุติไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ